สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะโฟกัสเองค่ะทุกคน
ม ฟิล์มเองครับ
วันนี้นะคะ พวกเราจะมาเล่นด่านอะไรกันคะพี่ฟิล์ม
วันนี้เราจะมาเล่นด่านคาสฟิตหรือคาสพุทอะไรสักอย่างนี่อะไรครับผม
ใช่ค่ะทุกคน
เป็นเกมที่ผู้เล่นทั้งสองคนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับผมเกมนี้ถึงจะผ่านไม่ได้นะ
ใช่ค่ะทุกคนก็ซึ่งเกมนี้นะคะ ก็จะเล่นไปแบบว่าคือจะแบ่งกันนะคะ ทุกคนคนนึงเนี่ยคือจะนั่งบนรางรถไฟเอ้ยคือนั่งบนรถไฟใช่ไหม
เออ
อีกคนนึงเนี่ยก็ต้องเข็นรถไฟนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือถ้าสมมติว่าคนที่นั่งบนรถไฟเนี่ยตกปุ๊บคนที่เข็นก็ต้องตกไปด้วยนะคะ
อ่าโอเค
ทุกคนเพราะว่ารถไฟมันมีน้ำหนักเยอะกว่า
อืม อ่าโอเคโอเค get ละ
ทุกคนก็คือแบบใช่นะคะ ก็จะต้องสามัคคีกันหน่อยแหละเนาะ
อืมโอเค
โอเคค่ะทุกคนก็คือเขาจะมีให้เราเลือกสองอันนะคะ ว่าจะเป็นคนเข็นหรือว่าจะเป็น
อืม คนนั่ง
คนนั่งบนรถไฟนะคะพี่จะเป็นอะไรคะ
การเลือก
โฟกัสขอเป็นนี่ละกันคนเข็นกันปะ
โอเคเป็นคนนั่ง
โอเคแล้วก็
แล้วเราก็อยู่ในแคปซูลนะครับทุกคนโอ้ย
นี่ทุกคนเราก็จะโอ๊
โอ้ยเป็นแสงเป็นแสงโอ้ย
ย นี่มาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ฟิล์มก็ทำการนั่งบนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะเชือกก็จะมัดอยู่ที่ตัวโฟกัสนะแล้วเราก็ต้องค่อยๆไปนะคะ
ครับผม ครับผม
ทุกคนแต่ละทางเนี่ยก็จะมีอุปสรรคอยู่ คือดอกไม้อะไรอย่างงี้ฟิล์ม
อือฮึ อ่า
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วฟิล์มทำได้แค่เบรกนะตอนนี้ทุกคนทำอะไรไม่ได้เลย
โอเคโฟกัสก็ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถไฟเหยียบเท้า เออ ใจเย็นนะพี่ใจเย็น
โอเค
โฟกัสเดี๋ยวแหละใจเย็น
มันมีคนมาตามข้างหลังด้วยเดินชนกันได้ปะเนี่ย
ได้แต่ถ้าเกิดถ้าเดินชนกันอาจจะเรามี สิทธิ์อาจจะตก
โอเค
อย่า เร็วเร็ว
อือฮึ
ตึ๊บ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  นี่
ยังไงดีเนี่ยโฟกัส
อันนี้ต้องค่อยๆ
ระวังนะเนี่ยตรงเนี้ยเอ้ยข้างหลังใจเย็นใจเย็นข้างหลังใจเย็นเรากำลังไปอยู่เนี่ยฮะ
นี่คืออะไรขอนนะเฮ้ยแอนให้เพื่อนไปก่อนไปให้เพื่อนไปก่อนก็ได้
รีบไปก่อนรีบไปก่อน โอเคเพื่อนไปแล้วครับ
เราค่อยๆไปเราค่อยๆไปนะฟิวเนาะ
โอเค
เฮ้ย
ไม่ไกลไม่โอ้โหหรอกข้างหน้ามีลูกบอลอะไรกิ้งด้วยนะฮะโฟกัส
โอ้โห
ไอการต้องเดินตรงๆเรียบร้อยคือเคสตัวอย่างทุกคน
เห็นไหม
ไอ้ดอกไม้พวกนี้ก็เดินชนไม่ได้เหรอโฟกัส
อ๋อได้
เฮ้ยทำไมรถฟิล์มพังอ่ะ
ฮะทางไง
เนี่ยไม้มันหลุดออกเนี่ย ไปต่อไปต่อช่างมันแล้วกัน
เฮ้ย อ๋อคือเหมือนเราจะชนอ๋อเมื่อกี้ชนอันนั้นอยู่อ่ะพี่พิม เฮ้ย
ตรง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 
เฮ้ยเสียนอยู่เสียนอยู่
โอเคมาเฮ้ยนี่ได้อยู่เนี่ย ในข้างซ้ายเขามีเทคนิคอะไรด้วยแต่ว่า ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ในนี้จะไปยังไงอะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวเออค่อยๆ
ไป
โอ้ทุกคนคือยิ่งทางแคบยิ่งยากนะคะ
โอเคไป
มันอาจจะสามารถทำให้เราตกได้ตลอดเว้ลา
โอ ยตรงนี้มันจะผ่านยังไงโฟกัสก็ต้องซิ่งอะดิถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพิ่งใจเย็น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 
ทุกคนคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างใช่ไหมถ้าสมมติแบบว่า
ตรงแบบนี้ ตัวอย่างนะเริ่มใหม่
ถ้ารถไฟตกเนี่ยคือคนก็ต้องตกลงไปด้วย
โอเคมาเราไปเป็นคนบ้างดีกว่า
ได้โฟกัสจะนั่งบนรถไฟนะคะ
อยู่ในตู้แล้ว โอเค แปลงร่าง
ไปเลย
โอ้ยรถอะไรข้างหน้าพังอะไรขนาดนั้นนั่งได้ไหมน่ะ
<laughs>
เอาหน้าทิมหน้าทิม
เฮ้ยแล้วเราไม่พังเลยเว้ย
กัดเบรกหน่อย เอาเฮ้ยไปทางนั้นก็มีพี่
โอ๊ ย
ดิฟโหดจัด ฮะ ฮะนั่งรถกันไปด้วยเหรอ
ได้เหรอ
เซียนจัด
เฮ้ยทางนี้รถเราไม่พังเลยเวม
จริงเหรอ
เออ
นี่ไง
แสดงว่าเราแบบเริ่มแบบแต่เราต้องรออีกรอบไหมฟิล์มเพราะว่าคนเยอะแล้วมันแบบว่า
อุ้ยอุ้ย
เห็นไหม
พี่ต้องไปตอนไหนกันไฟเขียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นไงไปแล้วอีกคนหนึ่งลาโกย
นี่แหละนี่แหละอย่างนี้แล้วก็ ไปเลย
เบรก
อ้าย
เบรกไว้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 ดีไหม
พี่ฟิล์ม
อย่าค่อยๆไปนะ
พี่ฟิล์มแล้วว่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าให้ช้าๆเห็นไหมโฟกัสนะ slow motion
พี่ฟิล์ม
นี่ไงเบรกค้างไว้
ไม่มี
เบรกค้างไว้เบรกค้างไว้ นี่ไง อะไรอ่ะโอ้ ย
ทะลุประตูไปเลย โอ๊ย
เอารถชน
เจ็บ
เจ็บด้วยเหรอ
เจ็บเลย เราไปไงเฮ้ยไปไหน
ใจเย็นนะก็ต้องเบรกไว้นะนี่พี่ว่า
โฟกัสเบรกเลยนะ
เบรกเลยเบรกยาวเลยเบรกยาวแบบตะคริวขึ้นอ่ะ
ตะคริวขึ้นนิ้วเลย
อืมใช่
เฮ้ยเอ้ยมี
ไอ้กัต้องปล่อยแล้วก็เบรกนิดนึง อันนี้ตึงเครียดนะเพราะเราไม่อยากจะตกเริ่มใหม่นะทุกคนเพราะว่าเกมนี้ไม่มีจุด save ให้กับ เฮ้ย เคโฟกัสดีมากดีมาก มีสวัสดสายตูนิดหน่อยแต่โอเคอยู่โอเคอยู่
ไม่ ตอนนี้รถเริ่มไม่โอเคแล้ว
โอ้ยรถเราเหลืออะไรบ้างเนี่ยตอนนี้
เหลือข้างหน้า
เอ้ยอย่าปล่อยเบรกอย่าปล่อยเบรกอย่า กัน
อย่าเพิ่ง ไป เฮ้ยอย่าเพิ่งเราไฟเขียวก่อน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 
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เราไฟเขียวก่อนเราไฟเขียวก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง
เบรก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  เรามาโคตรไกลครับทุกคน
หยุดก่อนนะคะเอ้ยเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
จะเปลี่ยนไหมล่ะ
อยากเปลี่ยนอะ
ไปดิ
ไปดิ
ไป
เออ
เบรกไว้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 
ฮะ
มันเป็นการเปิดประตู แล้วก็สับฝั่งตัวซิกกันเนี่ย
ไป ไปไปไป
โอเค เฮ้ย
ทุกคนเรามาไกลอยู่เด้อ
จริงเฮ้ยดูสีพื้นสวยดีนะ ชิวจัดดูสีพื้น เตรียมเลยนะอันนี้ต้องตึงเครียดแล้วนะทุกคนครับหู ดูรางหน้าดิ
ให้โฟกัสกับพี่ผ่านหลังข้างหน้าไปได้ทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้นะคะ
มันไม่ไปกันเบรกเหรอ
ไม่ได้เบรกอะไรเลย จะไปได้ก็จะแล้วโฟกัสต้องไปไงอะ
เบรกไว้ เบรกไว้เบรกไว้ฟินจะให้การหันหน้าเข้าไปเบรกไปเบรก
ดันตรงนี้หน่อยด้านนี้ด้านนี้ ไปเลยไปยัง
นี่ไปอย่างนี้ไงไปแบบ professional ไงเหยียบหัวแป๊บนะ
ตื่นเต้นอะ
เฮ้ยจะตกเถอะ การเตรียมเบรกข้างหน้านะเพราะว่าข้างหน้ามันมีเบรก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 
อุ้ย
โอเค โอเค
ทุกคน
เฮ้ยมาไกลจัดทุกคนเอามาโคตร ต้องดูโฟกัสด้วยนะว่า เวลาผมเวี่ยงเนี่ยมันจะไปทางไหนบ้าง โอเคผมขอสั่งคำพูดว่าคนนั่งรถไม่ทำอะไรนะต้องเบรกด้วยนะเนี่ยคือการเรามาที่ไหนก็ไม่รู้ว่าดูดิโคตรโลกโคตรกว้างอะ
เฮ้ยถึง safe zone
Checkpoint F2
เย้ ทุกคน
ไป ไปจนกว่าเราจะตายไปรอบเนี้ย
ไปเด้
ไปครับไปครับ closing
โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด อันนี้มาแนวหนาวซะแล้วนะ
โอ้
เบรกอยู่
วิ่งเมืองหิมะทุกคนอยากเล่นกับ snowman เปล่า
ไม่เอาอะไปดีกว่า
เฮ้ยมันลื่นปะเนี่ยครับ
ขึ้น
เบรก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 โอเค โอเค เฮ้ยสองทางกัดขวาหลายซ้ายดีไปทางไหน
ทางนี้ดีกว่าทางนี้
ฮะ
ทางซ้ายดีกว่า
โอเค
ทางขวามันมีน้ำแข็งด้วยน่ากลัว
ทางเนี้ย
ทางนี้ก็อาจจะครุขระนิดหนึ่ง
โอเคเราเลือกกันทางนี้นะครับโอ้ยฝั่งนี้เป็นฝั่งที่สั้นที่สุดนะแต่ว่าแล้วแต่คนนะเพราะคิดว่าทางนี้มันเล็กนะแล้วแต่ทางที่คุณจะเลือกนะครับ คุณจะเลือกอะไรระหว่างทางที่แคบขนาดนี้แล้วก็ ยัง ไม่ไหวแล้
เอาละค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะกับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าพวกเราก็เก่งอยู่นะคะทุกคนเพราะพวกเราสามารถ
เพราะว่าเราผ่านมา chapter แรกนะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนเอาละค่ะถ้าเกิดคลิปหน้านะคะใครอยากให้พวกเรานะคะ มาทำด่านนี้อีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เลยนะคะ
เออ
ทุกคน
ครับผม
เอาละค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน
ย
ถ้าเธอไม่กล้ารัก ฉันจะรักเธอเอง อยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใคร ไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ
อยากจะบอก